Ratcha Lift ขนกิจกรรมและโรงงานผลิตอย่าง VEGA Natural อัปเดตเทรนด์ความงามมาแบบสุดปัง ทั้งยังจัดหนักจัดใหญ่ ด้วย makeup artist ชื่อดังอย่างน้องฉัตรที่มาเผยเคล็ดลับการแต่งหน้าให้ปังแบบฉบับซุปตาร์ที่มาพร้อมกับนางแบบคนสวยที่ฮอตที่สุด และยังเป็นขวัญใจมหาชนของคนทั้งประเทศ อิงฟ้า วราหะ Miss Grand Thailand 2022 งานนี้น้องฉัตรเนรมิตความงามบนใบหน้าให้กับอิงฟ้า ใช้เวลาไปเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้น ก็ปังพร้อมออกงานได้เลย ท่ามกลางเสียงว้าวของผู้คนที่เข้ามาร่วมงาน และร่วมชมที่บูธอย่างคับคั่งโดยมีคุณรัชชานนท์ผู้บริหารแบรนด์รัชชาไลฟ์และคุณน้องฉัตร makeup artist ระดับประเทศ ให้เกียรติร่วมสร้างปรากฏการณ์ณความงามที่บูธ VEGA Natural ในงาน Cosmoprof CBE Asean Bangkok 2024 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
ครับ
ตื่นเต้นมากๆ
ตื่นเต้นมากๆจริงๆครับพี่ขวัญ
<chuckles> ค่ะ คือในฐานะผู้ผลิตนะคะ เราเห็นการเติบโตของมอสเนี่ยคือว่าเติบโตมากๆเลยนะคะ แล้วก็เติบโตขึ้นทุกปีนะคะเรียกว่ายิ่งใหญ่มากๆคือโรงงานก็ตอนนี้ก็เราก็จะต้องเพิ่มโรงงานเพิ่มให้กับมอสเราอีก3โรงงานนะคะ
เพิ่มเสียงนี้ก็ได้ครับ
ใช่ค่ะก็คือว่าตอนนี้ค่ะด้วยการเติบโตของแบรนด์นะคะรัชชาไลฟ์เนี่ยเติบโตขึ้นทุกปีนะคะแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆเวก้าก็ต้องเพิ่มกระบวนการผลิตโดยการเพิ่มโรงงานขยายเพิ่มนะคะปีหน้าอีก3โรง
ครับ
เพื่อก็เป็น5โรงงานเพื่อรองรับนะคะแบรนด์รัชชาลัย
ครับ ครับ ตอนนี้นะครับสินค้าภายใต้แบรนด์ราชาลัยก็ได้กระจายไปทั่วประเทศแล้วตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับตอนนี้เราก็มีโปรเจกต์ที่จะส่งออกนะครับผมแล้วก็วันนี้เรามาตามหา partner นะครับใครที่ ต้องการสินค้าของราชาลัยนะครับจะส่งออกต่างประเทศนะครับผมก็ มาพูดคุยกันได้นะครับเราพร้อมที่จะจับมือร่วมกันเพราะว่าเรามั่นใจนะครับในสินค้าของเราทุกตัวแล้วก็มั่นใจในคุณภาพแล้วก็มั่นใจในแบรนด์ราชาลัยครับว่าผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ราชาลัยหรือว่าสินค้าทุกตัวที่น้องฉัตรจับนะครับต้องดีที่สุดผ่านการคัดกรองมาอย่างดีเลยครับ
ถ้าน้องฉัตรเลือกต้องดีที่สุดนะครับ อย่างที่บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกๆอย่างนะครับคือน้องฉัตรจะเฟ้นหานะครับสิ่งที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็น้องฉัตรอยู่กับเครือรัชชาไลฟ์นะครับมาตั้งแต่เริ่มต้นคือเราจะเห็นได้เลยว่าตั้งแต่คุณนนท์ตั้งแต่เราช่วยกันขายของนะครับเอาพูดง่ายๆจากพ่อค้าตลาดนัด
ใช่ครับ ครับ
นะครับสู่นักธุรกิจพันล้าน ซึ่งมันยากมากๆนะครับกับที่คนคนหนึ่งจะสามารถที่จะสร้างตัวตนนะครับสร้างแบรนด์ของตัวเอง แน่นอนครับว่าถ้าเกิดสินค้าไม่มีคุณภาพหรือสินค้าไม่ดีจริง เราก็คงมาไม่ถึงวันนี้
ครับผม
นะครับ ดังนั้นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกคนที่สนับสนุนนะครับ ลูกค้าทุกท่าน ดาราเซเลบริตี้ทุกคน อินฟลูเอนเซอร์ทุกคนนะครับที่ร่วมกันรวมถึงพี่ๆนักข่าวหรือทุกคนที่มาในที่นี้นะครับที่ช่วยกันรีวิว แล้วก็ช่วยกันตอกย้ำนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีคุณภาพจริง ๆ และทำให้เราเนี่ยมุ่งทะยานนะครับไม่ใช่แค่ในประเทศไทยตอนนี้เรากำลังไปถึงทั่วโลกครับ ก็ต้องเป็นไฮยารัชชา Booster Serum สิครับที่น้องฉัตรเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็วิซีน้องฉัตรนะครับ
ครับ แต่ตอนนี้วิซีซองคู่ขายดีอันดับหนึ่งในเซเว่นเลยนะครับ
คือจะบอกว่าไปเซเว่นก็คือหมดทุกเซเว่นนะครับ แต่แอบกระซิบนิดนึงว่าสามารถบอกพนักงานได้ ถ้าเกิดแบบว่าอยากได้วิซีซองคู่นะครับ อันนี้ก็คือผลิตไม่ทัน ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยผลิตภัณฑ์เราอะครับผลิต ภายใต้โรงงานของเวก้านะครับ ซึ่งพี่ขวัญเองก็ใจดีมากๆเลยนะครับ พัฒนาสูตรคือจะบอกว่าสูตรที่ดีอยู่แล้วเนี่ยคือพอมีingredient อะไรที่อัปเดตมาใหม่นะครับพี่ขวัญก็แบบพยายามที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าใครนะครับที่สนใจอยากจะทำเครื่องสำอาง อยากจะทำสกินแคร์ก็มาที่บูธเวก้าได้นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในงาน Cosmo Pop นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ ให้ลองมาที่นี่ก่อนมาหาคำปรึกษานะครับ และตัดสินใจผลิตที่เวก้าครับ
อ๋อ คือจริงๆก็รู้สึกว่าแบบดีใจ เพราะว่าจริงๆ หนูรู้จักกับพี่ฉัตรมาก็จะ3 ปีแล้วอะนะคะ เราก็ได้ทำงานกัน แล้วก็รู้สึกว่างานนี้น่าจะเป็นงานจริงๆจังๆ ที่เหมือนแบบเป็นการได้ร่วมงานกัน แล้วก็ต้องขอบคุณทางพี่นนท์ด้วยที่ให้หนูได้มาในวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็รู้สึกว่างานวันนี้สนุกสนาน แล้วก็ได้แต่งหน้าด้วย เดี๋ยวเก็บหน้านี้ไว้ประมาณ3 งานแล้ววันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ก็คือว่าวันนี้ต้องยอมรับว่ารัชชาไลฟ์อะครับได้เวทีมิสแกรนด์มาคอยสนับสนุนจนทำให้แบรนด์เนี่ยเติบโตเป็นที่รู้จักนะครับก็ เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยรู้จักแบรนด์รัชชาไลฟ์เนี่ยจากเวทีมิสแกรนด์จากพี่ๆหลายๆท่านที่เลือกใช้นะครับวันนี้รัชชาไลฟ์ก็ต้อง สนับสนุนคืนนะครับก็วันนี้ก็เป็นใครไปไม่ได้เลยต้องเป็นน้องอิงฟ้าท่านเดียวเท่านั้นที่จะมาร่วมโปรโมท แบรนด์ครับผมให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นครับ
คือจริงๆต้องบอกว่าทางพี่นนท์น่ะเคยมีการว่าจ้างงานฟ้าตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้เป็น Miss Grand Thailand
แทนเลย
คือได้มีการแบบโหจ้างมาเป็นปีอะนะคะ ก็วันนี้รู้สึกว่าเรามาในการแบบเหมือนเราก็เติบโตมาอีกก้าวหนึ่งในการเป็น Miss Grand Thailand ด้วย แล้วก็ได้มาร่วมงานกับพี่ฉัตรแล้วก็พี่นนท์ก็ถือว่าเป็นอะไรที่รู้สึกว่า
ครับ
complete มากๆด้วยค่ะ